สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ เรามาพบกันในสมุดขาวค่ะ เด็กๆหยิบมาได้เลยนะคะ ดินสอยางลบเตรียมมาเลยค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2565 เปิดมาหรือยังคะ เด็กๆชี้ที่คำสั่งได้เลยค่ะ ชี้หรือยังคะ จงเขียนเป็นเลขไทย จงเขียนเป็นเลขไทย เห็นไหมคะ ข้างบนคุณครูเขียนเป็นเลขไทย ตั้งแต่1ถึง10 ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเลขอาราบิกค่ะนะคะ1ถึง10 เหมือนกัน เด็กๆอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหมคะ เลขอาราบิกก็มีใช่ไหมคะ เด็กๆอ่านด้วยนะคะ แล้วอ่านเหมือนกันค่ะ เลขอาราบิกและเลขไทยแล้วก็อ่าน คราวนี้เด็กๆอ่านเลขอาราบิกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คราวนี้คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆด้วยนะคะ 1 ตัว 21 ก็มีเลข 2 กับเลข 1 อาราบิกใช่ไหมคะ เลขไทยก็จะต้องเป็นเลข 2 กับเลข 1 เหมือนกันนะคะ แต่เป็นเลขไทยเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เห็นไหมคะ 21 จำนวนต่อไปคืออะไรคะ 27 เด็กๆก็ต้องเขียน 27 เลขไทยใช่ไหมคะ ก็จะมีเลข 2 กับเลข 7 และอีกข้อนึงนะคะครูจะพาทำต่อไปก็จะเป็น 33 เด็กๆก็จะต้องเขียนเลขไทยเป็น 33 เหมือนกัน มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ มีเลข 3 กับเลข 3 ต่อไปนะคะเป็น 45 นะคะ 45 เด็กๆก็จะต้องเขียนเลขไทยนะคะ 45
มีเลข 4
กับ เลข 5 มี 51 เลข 5 กับเลข 1 เลข 19 เลข 1 กับเลข 9 เลข 72 เลข 7 กับเลข 2 89 เลข 8 กับเลข 9 แล้วก็ 100 มี 100 ใช่ไหมคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ 23 เลข 2 แล้วก็เลข 3 30 เลข 3 กับเลข 0 39 เลข 3 กับเลข 9 48 เลข 4 กับเลข 8 คุณครูบอกเด็กๆเท่านี้นะคะ แล้วที่เหลือเด็กๆไปทำเองได้เลยค่ะ คุณครูว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะลูกนะคะ เด็กๆฝึกทำบ่อยๆ ฝึกอ่านฝึกท่องบ่อยๆ เด็กๆก็จะจำได้นะคะ เด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่คุณครูเว้นไว้ให้ คุณครูเขียนเป็นเลขอาราบิกให้เด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูให้สาระการเรียนรู้จงเขียนเป็นเลขไทย ให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ถ้าคนไหนจำเลขอะไรไม่ได้ ดูข้างบนนะคะ ข้างบนเป็นเลขไทย ข้างล่างเป็นเลขอาราบิก คุณครูเขียนเป็นเลขอาราบิกให้ เด็กๆต้องเขียนเป็นเลขไทย สำหรับวันนี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ มาดูชั่วโมงหน้านะคะ ว่าคุณครูมีสาระการเรียนรู้สมุดขาวเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆอีก วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ คุณครูฝากเด็กๆดูแลตัวเองด้วยสวมแมสก่อนออกจากบ้านพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างด้วยนะคะ ช่วงนี้ ยังเป็นช่วงระบาดของโควิดอยู่เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ